สวัสดี FC สายบุญผู้ ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม รับชมการเดินจาริกธุดงค์ต่อ หลังจาก ที่ได้พักแรมอยู่ณ ที่วัดโนนทัง บ้านหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัด ชัยภูมิ สำหรับวันนี้ก็จะได้ออกเดินจาริกธุดงค์เพื่อไปยังจุดหมายปลายทาง ด้วยระยะทางวันนี้นะครับที่จะต้องเดินจาริกนะครับก็ประมาณนะครับ28กิโลนะครับวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เป็นการเดินทางระยะยาวและระยะไกล ก็ขอให้ FC ทุกท่าน รับชมและติดตาม ดูกิจกรรมดีๆของทางพระพุทธศาสนา ที่ทางวัด โนนชาติสามัคคี ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดตั้งโครงการ เดินจาริกเที่ยวไป เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ โดย พระอาจารย์ไพวันปวโรประธานสงฆ์ ผู้นำเดิน เจ้าพิธี ในโครงการนี้นะครับ สำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็สามารถ ย้อนกลับเข้าไปดูในคลิป แรกๆได้นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ผ่านมานะครับ และก็ ร่วมอนุโมทนาสาธุ กับการสร้างความเพียรของ คณะ พระภิกษุสงฆ์ ที่ร่วม โครงการเดินจาริก ในครั้งนี้นะครับของปี 2567 นะครับ ก็เพื่อจะไป กราบไหว้ยังพระธาตุนาดูน ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ เดินนะครับ ในเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็จะมี ทั้งทางเรียบทางฝุ่น ปะปนกันไป เพื่อ จะได้ฝึกความอดทน และก็สร้างความเพียรในการเดินจาริกธุดงค์เช้าวันนี้กับบรรยากาศ ก็ ค่อนข้าง จะร้อนนิดๆนะครับเพราะว่า มี แดดแต่เช้านะครับ ส่วนข้างหน้านั้นก็ฝุ่นเยอะนะครับก็ลุยกันไปนะครับด้วย ความเพียร นะครับ ที่ พระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชี ได้ตั้งใจ เพื่อจะมา เดินสร้างความเพียร มาเดิน ดูจิตดูใจของตัวเอง บางท่านบางองค์ก็เดินด้วยความ ที่ใช้ สมาธิ เดินกำหนด ภาวนาบ้างนะครับบางท่านบางองค์ก็ เดินเพื่อ สร้างความเพียร เดิน เพื่อ ความ อดทนคือขันตินะครับมาฝึกกายฝึก ใจฝึก อารมณ์นะเพราะว่าบางท่านบาง องค์ก็เป็นพระใหม่เพิ่งเคยเดินนะครับครั้งแรกบางท่านบางองค์ก็ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับเพราะว่าได้ผ่านการฝึกฝนมานะครับก็ถือว่าเป็นระดับครูบาอาจารย์นะครับ ให้กับพระหนุ่มพระใหม่นะครับที่ ได้มาร่วมโครงการหรือว่าที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับและมี ความอยากที่อยากจะมาประพฤติมาปฏิบัติมาเดิน จาริกนะครับในโครงการนะครับ หรือว่าเห็นโครงการไหนที่น่าสนใจก็ สามารถเข้าไป ร่วม ในโครงการนั้นๆได้นะครับเพราะว่า จะทำให้เรา มีความเพียรได้รู้ว่าความ ทุกขเวทนาเป็นอย่างไร จากที่เรา เคยทุกข์อยู่แล้วนะครับ มา ประพฤติปฏิบัติและมาดูว่าทุกข์ที่แท้จริงคืออะไรทำไมจิตใจของเรา เมื่อเจอกับความทุกข์มากระทบนิดหน่อยทำไมต้อง อ่อนแอท้อแท้เหนื่อยล้านะครับ นี่เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการสร้าง ขันติให้กับตัวเอง ครับสร้างความอดทน ฝึกให้เรามีความเพียรคือวิริยะนะครับ ในการเดินหรือว่าในการจะทำกิจการงานใดๆก็ตาม เราต้องมีความเพียรและมี ขันติคือความอดทนในทุกๆเรื่อง การฝึกนี้ก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นหนึ่งบันไดขั้นแรกนะครับ เพื่อจะ เป็นการ สร้างภูมิคุ้มกัน ก็คือฝึกให้เรามีความอดทนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคง เดินจาริกนะครับสลับสับเปลี่ยน ถนนหนทางกันไป วันนี้ก็จะมุ่งหน้า ไปยัง ภูเขาขาดนะครับที่เขาเรียกว่าภูเขาขาดก็กำลังมุ่งหน้าไปนะครับเพื่อจะผ่านจุดนั้นนะครับ แล้วจะไปหยุด ฉันเพลนะครับ ที่ ตรงไหน วัดอะไรสถานที่นั้นอยู่ตรงไหนก็ ขอให้ FC สายบุญทุกท่านรอรับชมและติดตามไปจนกว่า จะถึงที่หมายของวันนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคณะ พระภิกษุสงฆ์สามเณรและแม่ชีนะครับ ไปด้วยกันนะครับ และก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ การกดแชร์หนึ่งครั้งก็เหมือนว่าเราได้ ทำบุญ นะครับเพราะว่าเป็นการ กดแชร์เพื่อเผยแผ่กิจกรรม ของทางพระพุทธศาสนาไปด้วยกัน ถึงแม้เราจะได้อยู่บ้านนั่งดูนอนดูก็ดีนะครับ มีโอกาสได้รับชมและกดแชร์ก็ได้ร่วมบุญด้วยกัน ก็ขอ ขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะครับ ที่มีน้ำจิตน้ำใจ ช่วยกันแชร์ช่วยกันเผยแผ่ ให้กับชาวโลกได้รู้หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ และก็ได้เห็นวิถีชีวิต ของพระภิกษุสงฆ์บ้างได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้างในแต่ละ จุดที่ ได้เดินผ่านแต่ละหมู่บ้านแต่ละสถานที่นะครับได้ดูบรรยากาศในช่วงหน้าร้อนนะครับซึ่งจุดนี้ก็คือจุดภูเขาขาดนะครับ ที่ จะต้องเดิน ผ่านไป ยังจุดหมายปลายทางข้างหน้านะครับ บรรยากาศข้างทางตรงนี้ก็ให้ดูนะครับว่าสถานที่ แต่ละที่นะครับ มีอะไรบ้างให้ได้รับชม นะครับสองข้างทาง เพื่อ จะ ไม่เป็นการ น่าเบื่อจนเกินไป ก็จะให้ดู บรรยากาศหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ได้ดูการเดินจาริกธุดงค์ของคณะพระสงฆ์ดูความ เรียบร้อยในการเดินการจัดแถวตั้งแถวในระยะการเดิน นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับและให้กำลังใจ ร่วมอนุโมทนาสาธุในทุกๆครั้งที่เข้ามารับชม ซึ่งเราก็จะได้เห็นในการเดินจาริกธุดงค์นะครับ ที่ได้ผ่านไปตาม หมู่บ้านต่างๆก็จะได้เห็น ความศรัทธาของชาวบ้านนะครับ ที่เห็นพระ ธุดงค์ ได้เดินจาริก ผ่าน ก็จะได้มา ร่วมทำบุญถวายน้ำบ้างถวาย อาหารแห้งบ้างนะครับ ของทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยอนุเคราะห์พระสงฆ์นะครับ ถือว่าเป็นอานิสงส์บุญ ที่ ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าการที่จะได้ทำบุญกับคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่นี่ยากมากนะครับ เมื่อมีโอกาสหรือว่าได้เห็น ก็ควรที่จะ สละเวลาและหาโอกาส ทำบุญนะครับ เสียสละนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจ ให้กับคณะพระสงฆ์อีกอย่างหนึ่งในการเดินจาริกธุดงค์ เพราะเราไม่รู้ว่าท่านเดิน ระยะทางไกลแค่ไหนเหนื่อยล้าแค่ไหนแต่เมื่อเราได้เห็นแม้น้ำสักหนึ่งขวด อาจจะไม่มีปัจจัยอะไรมากมาย เราก็สามารถถวายน้ำให้กับท่านได้นะครับเครื่องดื่มบ้างเครื่องชูกำลังบ้างนะครับ เพื่อพอที่จะเป็น กำลัง ให้กับท่านนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ขอให้ FC สายบุญทุกท่านได้รับชมภาพบรรยากาศไปนะครับจนกว่าจะถึงที่หมาย พิกัดในช่วง แรกของคลิปก็คือ จุดที่จะ ไปพักชั้นเพลนะครับก็ขอฝาก FC สายบุญทุกท่านนะครับรับชมและให้กำลังใจกันนะครับผม